สรุปวิทยาการคำนวณหน่วยที่ สี่ เสนอครูอรณิชา ขำมั่น เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เทอมที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนชุมชนบ้านบอน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทกับผู้คนมากขึ้น อาจกล่าวได้ว่าเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิต โดยสามารถใช้เทคโนโลยีเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่ายและรวดเร็ว เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นการประยุกต์ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ในการจัดเก็บค้นหาแบ่งปันและประมวลผลข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วจะเรียกว่าสารสนเทศ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยผู้ใช้จึงควรระมัดระวังขณะใช้งานเนื่องจากการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศมีทั้งประโยชน์และโทษดังนี้
หนึ่ง ประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ นอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งาน ยังมีผลต่อชีวิตประจำวันในเรื่องต่างๆ เช่น หนึ่ง ช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายมากขึ้น เช่น การสื่อสารระยะทางไกล การอ่านหนังสือออนไลน์ ธุรกิจการซื้อขายสินค้าออนไลน์ สอง ช่วยอำนวยความสะดวกในการศึกษาต่างๆ และเป็นเครื่องมือเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ของผู้ใช้ เช่น การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต การเรียนรู้แบบออนไลน์ สาม ช่วยให้ผู้ติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ สอง แนวทางปฏิบัติเมื่อพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมจากการใช้งาน การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันคือ การใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีการเชื่อมต่อเครือข่ายทั่วโลกเข้าด้วยกันโดยผู้ใช้เข้าถึงง่าย สะดวก และรวดเร็ว ทั้งนี้การใช้งานอินเทอร์เน็ตสามารถเข้าถึงผ่านโดยอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ซึ่งการใช้งานอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน การเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตอาจพบข้อมูลที่ไม่พึงประสงค์ ทั้งในรูปแบบข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือเสียง อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อตนเอง คนรอบข้าง และสังคม
สอง โทษจากการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ มีหลายรูปแบบ ซึ่งอาจเกิดจากการกระทำโดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนา การขาดสติและความยั้งคิดต่อการรับรู้ข่าวสาร การหลงเชื่อโฆษณาหลอกลวง อาจเป็นสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อตนเอง คนอื่น และสังคม สองจุดหนึ่ง ปัญหาการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจากการใช้เทคโนโลยีเป็นการคุกคามสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน และทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย สองจุดสอง ปัญหาการละเมิดสิทธิจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นการกระทำที่เกิดจากผู้ที่เจตนาไม่ได้เจตนา จนทำให้เกิดปัญหาการเรียกร้องค่าเสียหาย ต่อผู้ที่กระทำผิด เช่น การดาวน์โหลด หรือคัดลอกข้อความ รูปภาพ ผลงานของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่หรือครอบครองก่อนได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ สองจุดสาม ปัญหาพฤติกรรมการลอกเลียนแบบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นการแสดงพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่ไม่เหมาะสมจากการรับชมสื่อต่างๆ เนื่องจากปัจจุบันมีการเผยแพร่สื่อแบบสาธารณะหลายช่องทาง เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะจึงอาจมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบจากการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยี เช่น การใช้ภาษาในการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม พฤติกรรมก้าวร้าว การขาดปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้าง พฤติกรรมการใช้ความรุนแรง สองจุดสี่ ปัญหาการเสียสุขภาพจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศจนเกินความพอดี ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ โดยผลกระทบที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ส่งผลต่อร่างกายผู้ใช้ เช่น แสงสีฟ้าจากหน้าจอสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ อาจส่งผลต่อจอประสาทตา ทำให้เกิดอาการปวดตา ตาพร่ามัว นอกจากนี้ หากใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเวลานาน อาจมีอาการปวดคอ ไหล่ ข้อมือ และอาจส่งผลถึงการควบคุมอารมณ์ของผู้ใช้ ทำให้หงุดหงิดง่าย ใจร้อน เครียด สองจุดห้า ปัญหาอาชญากรรมทางข้อมูลจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อบุคคลหรือองค์กร อาจทำให้เกิดความเสียหาย เนื่องจากนำข้อมูลส่วนบุคคลมาดัดแปลง แก้ไข ปลอมแปลง หรือขโมยมาใช้ เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินโดยใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี เช่น ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน หนังสือเดินทาง ที่อยู่ เบอร์โทร การบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริง การลักลอบเข้าชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านบัญชีอีเมลของผู้อื่นถือว่าเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สองจุดหก ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงและมีผลกระทบในวงกว้าง ตั้งแต่ระดับบุคคลไปจนถึงระดับโลก ซึ่งปัญหานี้จะรู้จักกันดีในรูปแบบของอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ โดยบุคคลที่กระทำเรียกว่าแฮกเกอร์ ซึ่งความสามารถของแฮกเกอร์มีอยู่หลายระดับตามความมุ่งมั่นในการก่ออาชญากรรม ซึ่งมีอยู่ทั้งผู้ที่เริ่มต้น พวกวิกลจิต กลุ่มอาชญากรที่กระทำผิด อาชญากรระดับอาชีพ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถและทักษะด้านคอมพิวเตอร์ระดับสูง จะนำความสามารถทางเทคโนโลยีไปใช้ในทางที่ผิด เช่น ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเพื่อแสวงหาผลกำไร เรียกว่าค่าไถ่การทำลาย เปลี่ยนแปลงข้อ ขโมยข้อมูล ในระบบคอมพิวเตอร์
ตัวอย่างที่ หนึ่ง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเล่นพนันออนไลน์ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชค การชักจูงให้ผู้มาเล่นพนันออนไลน์ มักนำเสนอให้ผู้ใช้เห็นถึงการลงทุนต่ำ แต่ได้รับผลตอบแทนสูง หรืออาจเป็นในลักษณะของการเล่นพนันเพื่อความบันเทิง มีการเล่นเสียค่าใช้จ่าย โดยคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเล่นมักเกิดความพึงพอใจ และเสพติดการเล่นพนันออนไลน์จนส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงิน การติดการปฏิบัติตนเมื่อพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเล่นพนันออนไลน์ เมื่อพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับการเล่นพนันออนไลน์ระหว่างการใช้งานอินเทอร์เน็ต ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สอง ไม่ควรโอนเงินให้ผู้อื่นเมื่อเห็นข้อมูลที่เกี่ยวอ้างว่ามีผลตอบแทนและข้อกับเว็บไซต์การเล่นพนันออนไลน์ เมื่อพบเห็นโฆษณาที่ไม่เหมาะสมหรือเข้าข่ายเชิญชวนให้เล่นพนันออนไลน์ ไม่ควรเข้าไปรับชม ตัวอย่างที่ สอง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสื่อลามกอนาจาร ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสื่อลามกอนาจารบางครั้งที่เรียกว่าสื่อสำหรับผู้ใหญ่ มักเป็นสื่อที่มีการแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับทางเพศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ลักษณะของผู้ข้อมูลมักมีหลายรูปแบบ เช่น ข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือเสียง การปฏิบัติตนเมื่อพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามหรือการข่มขู่ เมื่อพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับการคุกคามหรือการข่มขู่ระหว่างการใช้งานอินเทอร์เน็ตควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สอง ไม่เปิดอ่านไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆจากบุคคลที่ไม่รู้จักหรือระบุตัวตนไม่ได้ว่าเป็นใคร สาม ไม่พูดกับบุคคลผ่านเว็บบอร์ดหรือห้องสนทนากรณีที่มีการถามถึงข้อมูลส่วนบุคคลหรือครอบครัว ตัวอย่างที่ สาม ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวง การเติบโตของสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบัน เช่น เอ็กซ์ ไลน์ บล็อก เฟซบุ๊ก ทำให้ผู้ใช้สามารถทำความรู้จักกันได้ง่าย การเติบ การเผยข้อมูลส่วนบุคคล รูปภาพ และวิดีโอ รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความสนใจร่วมกัน สร้างกลุ่มหรือเครือข่ายของชุมชน เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น การศึกษา เพื่อการค้นหา เพื่อการเมือง เพื่อแลกเปลี่ยนพูดคุย โดยอาจตระหนักถึงความปลอดภัย การปฏิบัติตนเมื่อพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวง เมื่อพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมหรือเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงระหว่างการใช้งานอินเทอร์เน็ตควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สาม ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นสาธารณะ สาม ไม่นัดเจอกับบุคคลแปลกหน้าที่พบขณะใช้งานอินเทอร์เน็ต สาม ความรับผิดชอบต่อการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบัน ผู้มีควรมีจริยธรรม และควรมีความรับผิดชอบต่อการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งต่อตนเอง บุคคลอื่น และต่อสังคม หนึ่ง ความรับผิดชอบต่อตนเอง เมื่อใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นสิ่งที่ควรตระหนักเพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อตนเอง และเพื่อป้องกันความปลอดภัยขณะใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ตัวอย่างที่หนึ่ง ความรับผิดชอบต่อตนเอง หนึ่ง ไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลและส่งข้อมูลต่างๆไปยังบุคคลอื่นที่ไม่รู้จัก สอง ไม่นำซอฟต์แวร์ที่ผิดกฎหมายมาติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะทำให้เสี่ยงต่อการติดไวรัสหรือติดสแปม สาม ไม่เข้าใช้งานเว็บไซต์ที่มีข้อมูลไม่เหมาะสม และควรตั้งค่าป้องกันความปลอดภัย สอง ความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่น เมื่อใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นสิ่งที่ควรกระทำขณะใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกับบุคคลอื่น เช่น ครอบครัว เพื่อเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพสิทธิของแต่ละคน ซึ่งไม่ควรกระทำคือ การกระทำคุกคามผู้อื่น หรือการสร้างความรำคาญใจแก่ผู้อื่น ตัวอย่างที่สอง ความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่น หนึ่ง ไม่แก้ไข ย้าย หรือลบข้อมูลของผู้อื่น สอง ไม่คัดลอกหรือนำเสนอผลงานของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตนเอง สาม ไม่ใช้งานบัญชีผู้ใช้ของบุคคลอื่น สาม ความรับผิดชอบต่อสังคม เมื่อใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นความรับผิดชอบต่อสังคม เมื่อใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งในระดับบุคคลและองค์กร เป็นสิ่งที่พึงมีควรปฏิบัติ ถือเป็นมารยาทที่ดีขณะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคม ตัวอย่างที่สาม ความรับผิดชอบต่อสังคม หนึ่ง ไม่เผยแพร่ข้อมูลขององค์กรบนสังคมออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาต ปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือข้อบังคับขณะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สอง ไม่พบปะเข้าถึงเครือข่ายใดๆที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือปกปิดซ่อนเร้นข้อมูลที่จะต้องรายงานต่อผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหน่วยของสังคมจำกัดอยู่ สาม ไม่เปิดไฟล์ข้อมูลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่มาจากบุคคลที่ไม่รู้จัก เพราะอาจมีไวรัสหรือสแปมอยู่ สี่ ไม่พยายามเจาะระบบ ขโมย คัดลอก โอนย้าย หรือแก้ไข ปลอมแปลงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาต สี่ การกำหนดสิทธิความเป็นเจ้าของผลงาน ทรัพย์สินที่ไม่รู้จักทั่วไปอาจเป็นทรัพย์สินที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เช่น นาฬิกา รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ และทรัพย์สินที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เช่น บ้าน ที่ดิน เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ สี่จุดหนึ่ง ประเภทของทรัพย์สินทางปัญญา หนึ่ง ลิขสิทธิ์ คือทรัพย์สินของผู้สร้าง โดยสิทธินั้นจะรวมไปถึงชิ้นงานหรือวิธีการ ซึ่งหลังจากมีเผยแพร่แล้ว ลิขสิทธิ์จะตกเป็นของผู้สร้างชิ้นงานโดยอัตโนมัติ ได้แก่ สิทธิบัตรจะทำซ้ำ ดัดแปลง หรือนำออกโฆษณา หนึ่งจุดหนึ่ง ประเภทของที่มีลิขสิทธิ์กฎหมายลิขสิทธิ์ให้ผู้คุ้มครองแก่งานสร้างสรรค์ ก็ประเภทดังนี้ หนึ่ง งานวรรณกรรม สอง งานนาฏยกรรม สาม งานโสตทัศนวัตถุ สี่ งานภาพยนตร์ ห้า งานศิลปกรรม หก งานดนตรีกรรม เจ็ด สิ่งบันทึกเสียง แปด งานเผยแพร่เสียง หนึ่งจุดสอง การได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์จะได้รับลิขสิทธิ์ของผลงานโดยอัตโนมัติทันที ตั้งแต่สร้างสรรค์ผลงานโดยไม่ต้องจดทะเบียนตามหนังสือแสดงการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ หนึ่งจุดสาม เจ้าของลิขสิทธิ์คือผู้มีสิทธิในการจัดการกับงานลิขสิทธิ์ ได้แก่ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน ผู้สร้างสรรค์ในฐานะพนักงานหรือลูกจ้าง จะว่าในกรณีจ้างให้บุคคลอื่นให้เป็นคนสร้างสรรค์ผลงาน ผู้ดัดแปลง กระทรวงทบทวงกรรม หน่วยงานรัฐหรือท้องถิ่น และผู้โอนสิทธิดังนั้น หนึ่งจุดสี่ ประโยชน์ของลิขสิทธิ์ เช่น เจ้าของลิขสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองผลงานและมีสิทธิกระทำใดๆเกี่ยวกับงาน สอง เจ้าของลิขสิทธิ์จะมีสิทธิในการกระทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่สาธารณชน และให้เช่าต้นฉบับหรือสำ เนางานอันมีสิทธิของตน สาม เจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิที่จะกำหนดเงื่อนไขในการสร้างผลงานทั้งหมดของตนหรือบางส่วนก็ได้ สอง สิทธิบัตร คือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะตามกฎหมายที่กำหนด สองจุดหนึ่ง ประเภทของสิทธิบัตร สิทธิบัตรแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ คือหนังสือสำคัญเพื่อคุ้มครองผลงานที่แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์และเกี่ยวกับองค์กรโครงสร้าง สอง สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ คือหนังสือสำคัญเมื่อคุ้มครองผลงานที่แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวกับรูปแบบลักษณะภายนอก สาม อนุสิทธิบัตร คือหนังสือสำคัญเมื่อคุ้มครองผลงานที่เป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม บังคับไม่เคยมีการใช้งานหรือเผยแพร่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สองจุดสอง การได้มาซึ่งสิทธิผู้ประดิษฐ์ขึ้นเอกสารจดทะเบียนซึ่งมีบริหารจดทะเบียนสำนักสิทธิบัตร กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ สองจุดสาม เจ้าของลิขสิทธิบัตร เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผู้ทวงสิทธิบัตร เป็นผู้ประดิษฐ์หรือผู้ออกแบบผลงานนั้นๆ สองจุดสี่ ประโยชน์ของสิทธิบัตร เช่น หนึ่ง คุ้มครองสิทธิให้ผลงานการประดิษฐ์ สอง ป้องกันการถูกละเมิด คัดลอก ทำซ้ำ ออกแบบด้วยกัน สาม หลักฐานยืนยันความเป็นเจ้าของผลงานประดิษฐ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย สี่ เพื่อค้นคว้าความก้าวหน้า การนำผลงานไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ